นี่ครับของฝั่งขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยกัปตันเป็นอาทิตย์บุตรจินดา เริ่มเกมครับเป็นทีมเยือนขอนแก่นได้เริ่มก่อนนะครับอยู่ในชุดสีฟ้านะครับบุกจากขวาไปซ้ายมาถึงก็บอมเข้าใส่เลย วัน นี้มีเนมาตินะครับ ลูกฟรีคิกที่ของชอบเลยวางมาลูกนี้จะเบียดแยกกันมง บอลจะเป็นขอนแก่นได้อยู่ครับพาหนีขึ้นมาจิรเดช จิรเดชเจอสองคนรุมอีกแล้วบอลออกข้างไปเป็นนครปฐมได้ทุ่มมา
พยายามจะใช้ความเร็วนะครับ มองหาข้างในแล้วไม่มีเพื่อนมาช่วยก็พยายามจะต้องพาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับ
อัตพล ทุ่มมาเจอชุนยะชิงมงกร เนมาติจะแย่ขามาครับชิษณุพงศ์ดึงจังหวะออกขวาไปพานุพงศ์ พานุพงศ์วิ่งมาคนเดียวครับรอตัวเติมแล้วมีเวลาเปิดลูกนี้ติดเออร์เนสโต พานุพงศ์จับลูกนี้เข้าทางเออร์เนสโตครับ เล่นไกลๆกับเนมาติ เปิดขึ้นมาเกี่ยวไม่ติด บูกุนยองคืนหลังมาครับแล้วออกซ้ายมา ทอนทัน ทอนทันพามาเสาสองมีพีประพบอยู่นะครับทอนทันพามาเองแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โห แล้วยังไม่พ้น ยังมีโอกาสอีกพีประซัดลูกนี้ยังติดอีกครับโอ้โหสิริวัฒน์โอ้โหยังยืนดักได้ดี
ยิงผ่านได้ครับบอลเนี่ยหลุดมาตัดสินใจยิงเองก่อนครับของทอนทันวือกุนยองจิ้มมาให้พีมประพบนะครับเซฟสำคัญมากๆนะครับไม่งั้นนี่เสียประตูตั้งแต่ต้นเกมแน่ๆครับ
อืมนี่ครับจาก เกือบไปแล้วครับขอนแก่นอ่ะลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าแล้ว
รอดเลยนะครับพานุพงศ์ครับโอ้โห
รอฉวยโอกาสอยู่ด้านซ้ายอยู่นะครับ ทางทอนทัน ลูกนี้สกิดมา พานุพงศ์จะหนีเนมาติไหวกว่าครับแล้วได้เปิดลูกนี้โอ้แต่เนมาติแกได้ยาวนะครับเอาขามาขวางบล็อกไปเลย
โอ้โหนี่วิ่งแซงแบบดื้อๆเลยนะครับพานุพงศ์พลซาครับแต่ว่าเนมาตินะครับเห็นว่าตัวเองนะไม่ทันแน่ครับอาศัยจังหวะทิ้งช่วงสไลด์โดดยาวๆมาครับสกัดได้ครับ
ครับ
โอ้โห ก็ยังเป็นเกมบุกครับของขอนแก่นนะครับ จะได้เตะมุมฮะวันนี้ครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางฝั่งของขอนแก่นนะครับบุกมาเตะมุมไปแล้วสามครั้งครับตอนนี้
ได้ เตะมุมต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ทางขอนแก่นเนี่ยอาทิตย์วันนี้ยังไม่มีโอกาสจะจะเท่าไหร่ จิรเดชครับแบ็กซ้ายจะไปเปิดเข้ามาเปิดด้วยซ้าย จิรเดชเปิดโค้งมาได้มงอุ้งแต่บอลเบาครับ ไปตรงตัวกิติศักดิ์อ้าวแล้วจะเล่นเร็วลูกนี้เจอตัด
เป็น
ทุ่มมาครับนี่ครับขึ้นมาแล้วเนมาติเบิ้ลขึ้นมาลูกนี้ แล้วพุทธศิลป์ก็เป่าจบครึ่งแรกนะครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับยังศูนย์ศูนย์อยู่ วางมาอาทิตย์เข้าซ้ายลองซัดตรงนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งไปครับ แหมเอาบอลลงพื้นสวยนะครับเนี่ยได้เซฟแล้วครับ
อืม อาทิตย์บุตรจินดาครับได้หมุนตรงนี้นี่โอ้โหหันมาวนเพื่อนนะครับกิติศักดิ์ชาวดอนครับนี่เป็นเซฟแรกเลยนะครับ บอลพักอกครับแล้วโอ้โหเนมาตีฮะเข้าไม่ถึงครับ หาเหลี่ยมเจอครับอาทิตย์ โอ้ครึ่งหลังต้นครึ่งหลังนี้ได้โอกาส
กลับไปจิรเดชอีกครั้งหนึ่ง ให้คืนกลับมาปานเดชา เปิดมาลูกนี้ไม่ค่อยขึ้นสกิดจังหวะเดียวอาทิตย์ลูกนี้เข้าขวาโดนเกี่ยวครับโอ้ลูกนี้ในกรอบเขตโทษแล้วพุทธศิลป์เป่าให้เป็นลูกจุดโทษด้วย
แน่นอนว่าได้หลุดเข้าไปยิงแน่นอนครับเดี๋ยวดูตรงนี้ครับเกี่ยวมาเนมาติพลาดนะครับอืมถึงแม้ว่าจะมีเอเนสโตตามไปก็ตามครับ ตรงนี้ งานยากซะแล้วครับโอ้โหตรงนี้
ครับ
อยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับคุณสำริดฤทธิ์แก้วครับยังไงครับจะให้หรือไม่ให้ครับตอนนี้ ยืนยันคำเดิมหรือพอไปดู วี อาร์ แล้วจะเปลี่ยนคำตัดสินนะครับ
อ่า
อืม
รอดไปครับเนี่ยครับ จังหวะมันเฉี่ยวนิดหนึ่งนะครับสราวุธออกขวามาที่นพพล นพพลจะให้อามาดูอามาดูให้มาตรงกลางอ่ะแล้วครับจับเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้ตกพื้นปาดแล้วออกครับโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ปัดนี่ลุ้นนะครับว่ามันจะข้ามคานหรือเปล่า
นะครับอโมริม อามาดูอัตราครับแข็งแล้วให้มาครับโอ้โหหน้าหัวกะโหลกบอลกระดอนพื้นนะครับกะบอลพลาดนะครับ โอ้ยังดีที่มันปิ้นแล้วก็หูขึ้นสูงข้ามคานนะครับคือถ้าต่ำกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนี่แน่นอนนะครับว่าหูตรง
ธีรณัฐ วางยาวแล้วจะให้กฤษดาแม่นด้วยเอาบอลลงพื้นดีครับกฤษดามีเอเรสโตเติมขึ้นมานี่ครับมองไปข้างในเปิดลูกนี้แล้วดูจะแย่เขาแล้วได้ยิงอีกทีลูกนี้ไม่โอ้ไม่ได้ครับโอ้โหพยายามจะฟ้องทัชบอลนะครับลูกยิงของธนาธร
แรกน่ะหลักไม่ดีครับแต่ต้องชมตรงนี้ครับเออร์เนโตเปิดมาครับหนีตัวประกบมาโดนดึงครับมาแล้วลุกขึ้นมาซ้ำได้เร็วมากๆครับธนาธร โอ้โหตรงนั้นประกบโอ้โหเอาไม่อยู่เฉยเลยครับ
ครับ มีชุนยะนะครับ ที่มาช่วยเนี่ยจังหวะเนี่ยครับวิ่งมาถึงช่วยมาสาโตะให้ธนาธรธนาธรโอ้โหลูกนี้จังหวะยิงนิด หลัก จังหวะสำคัญของเกมจริงๆ เออร์เนสโตเปิดมาลูกนี้ยังมงออกมาได้ แล้วก็พุทธศิลป์เป่านกหวีดยาวไปเลยครับเกมระหว่างนครปฐม